คิดแบบนั้น
แล้วเจอแจกจบเนี่ยนะแผนปฏิบัติการเนี่ยจะทำกันอย่างไรล่ะ
ข้อแรกเลย
หนึ่งต้องเป็นผู้ป่วยนอกไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
<laughs>
ควบคู่กันไปกับการดูแลรักษาที่บ้านหรือชุมชนใครเจอไปอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วได้รับการแจกจ่ายยาไปดูแลรักษาพร้อมอาหารการกิน
เมื่อผู้ป่วยได้ยืนยันผลลบบวกด้วย ATK แล้วเนี่ย แจ้งข้อเข้ารับการรักษาในระบบได้เลย
คือถ้าคุณตรวจ ATK แจ้งเข้าไปรักษาระบบเจอ
ครับ
แจกจบ
ครับ
แพทย์จะพิจารณาจ่ายยารักษาเนี่ย3สูตร จ่ายยาแรกฟาวิพิลาเวีย
กรณีที่รุนแรงหน่อย
ยาที่2
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรยาที่3ยาลดไข้แก้ไอลดน้ำมูกแล้วที่เหลือ ไปอยู่ที่บ้านเองอื้ออึงตกตะลึงและตั้งคำถามกันไปทั้งประเทศครับ เมื่อกระทรวงสาธารณสุข ออกประกาศผ่านการทำหนังสือถึงสาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไป ว่าให้รักษาพยาบาลผู้ป่วยตั้งแต่วันที่1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปเสมือนโรคประจำถิ่น
เสมือนแบบนั้นยังไม่ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นนะครับโรคประจำถิ่นจะประกาศอีก4 เดือนแต่ตอนนี้ให้ปฏิบัติคล้ายๆทำนองนั้นก็เหมือนว่าถ้าใคร ติดโควิดแล้วอาการเป็นสีเขียวหรืออาการไม่รุนแรงนั้น
ครับ
ให้ไปอยู่ที่บ้านครับ
เห็นไหมครับทุกคนตั้งคำถามว่าตกลงเอาไงกันแน่ตอนนี้สถิติทุกเรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อ อัตราผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องหายใจ อัตราผู้ป่วยที่เข้าขั้นโคม่าอัตราการเสียชีวิตของคนที่ติดเชื้อไวรัสโอมิครอนสูงขึ้นกว่าเดิม เป็น 3-4 เท่าตัว
ครับ
แต่อะไรดลใจให้ หน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนต้องปรับวิธีครับอัตราการติดเชื้อ ของผู้ป่วยในประเทศนี้ทั้งส่วน RT-PCR ตัวเลขกลมๆ59 วัน 668,000 ราย ตัวเลข ATK ที่ส่องพบแล้วตรวจว่าติดเชื้อ
ครับ
729,000 รายผิดหรือเปล่าสูงกว่าอีก เพราะฉะนั้นแสดงว่าอัตราการติดเชื้อ
ครับ
ทั้งสองส่วน ยังมีจำนวนมหาศาล อะไรหรือที่ทำให้รัฐต้องปรับแนวทางปฏิบัติ มาดูการปรับแนวทางปฏิบัติ ในการจัดการโรคไวรัสวายร้ายโควิดครับ
ตอนนี้เริ่มวางแนวทางการบริหารโควิดกันแล้วนะครับ กำลังที่จะเปลี่ยนผ่านจากโรคระบาดใหญ่ ไปเป็นโรคประจำถิ่นจากโรคระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่น ภายใน4 เดือนนี้ต้องประกาศเป็นโรคประจำถิ่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อกี้พี่โอพูดที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้
อ่าฮะ
วันที่1ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ที่ท่านนายกออกมาแถลงโครงการเจอแจกแล้วก็จบน่ะก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้ก็อยู่ในช่วงนี้แหละ คำถามคือมันจะจบแบบนั้นไหม
นี่เป็นครั้งแรกที่แนวทางปฏิบัติบอกว่าอีก4 เดือนข้างหน้าเราจะทำแบบนี้
ครับ
แต่การปฏิบัติเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ พูดง่ายๆดักไว้ก่อน
ครับ
เป็นนโยบายที่ดีดีในแนวทางปฏิบัติ ถ้าหากว่ากระทำแบบนี้ทุกๆโปรเจกต์ครับ คราวนี้เรามาดู หนังสือที่ปลัดกระทรวงทำถึง บรรดา แพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปบอกว่า
ลงวันที่อะไรพี่โอ25
ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ
หลังจากที่ครม.บอกให้ทบทวนก่อนอย่าพึ่ง นะ สุดท้าย
บอกว่าตั้งแต่วันที่1เนี่ย
ครับ
ขอให้เพิ่มการจัดการแบบผู้ป่วยนอกสำหรับผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือผู้ป่วยที่ไม่มาก ให้สังเกตที่บ้านตัวเอง Self Observation ตามความสมัครใจและให้ดูแลผู้ป่วยแบบโรคประจำถิ่น ให้เตรียมตัวไว้
คิดแบบนั้น
แล้วเจอแจกจบเนี่ยนะแผนปฏิบัติการเนี่ยจะทำกันอย่างไรล่ะ
ข้อแรกเลย
หนึ่งต้องเป็นผู้ป่วยนอกไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
<laughs>
ควบคู่กันไปกับการดูแลรักษาที่บ้านหรือชุมชนใครเจอไปอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วได้รับการแจกจ่ายยาไปดูแลรักษาพร้อมอาหารการกิน แต่ขาดการสอบทานครับเพราะปัจจุบันนี้คนที่ป่วยไปดูได้เลย Home Isolation
ครับ
หรือ Community Isolation ล้วนแล้วจะเจออยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
หนึ่งอาหารการกินที่ส่งไปบูดเปรี้ยวรสชาติผิดไปจากเดิมขาดการตรวจสอบแต่เงินจ่ายให้โรงพยาบาลเอกชน ปัญหาเหล่านี้ต้องแก้ไขครับต่อไป
เมื่อผู้ป่วยได้ยืนยันผลลบบวกด้วย ATK แล้วเนี่ย แจ้งข้อเข้ารับการรักษาในระบบได้เลย
คือถ้าคุณตรวจ ATK แจ้งเข้าไปรักษาระบบเจอ
ครับ
แจกจบ
แต่ปัญหาคือตรงนี้การประสานงานการติดต่อเบอร์ call center ต่างๆเนี่ยได้แก้หรือยังครับปัญหาตรงนี้ยังกระจุกวันก่อนวันที่22 กุมภาพันธ์จำได้ไหม
ครับ
นายก ยกโทรศัพท์กดเลย 111133อะไรอย่างเนี่ย
ทดสอบ
ยังติดต่อไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าระบบนี้เจอแจกจบมารองรับเนี่ย เรื่องของตรงนี้ call center การติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลต้อง work ด้วย
เจอจ่ายเจอแจกจบทำยังไง
ครับ
แพทย์จะพิจารณาจ่ายยารักษาเนี่ย3 สูตร จ่ายยาแรกฟาวิพิลาเวีย
กรณีที่รุนแรงหน่อย
ยาที่2 ฟ้าทลายโจรยาที่3ยาลดไข้แก้ไอลดน้ำมูกแล้วที่เหลือ
ฟ้าทลายโจร
ไปอยู่ที่บ้านเองหมอหนูว่ายังไงนะ
หมอหนูบอกว่ารัฐบาลนี่ก็คล้ายๆปลัดนะรัฐบาลต้องใช้งบประมาณเกินประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและมั่นใจว่าเรามีทรัพยากรเพียงพอทั้งยาเตียงแพทย์และบุคลากรต่างๆปรับการทำงานให้สอดคล้องกับปัจจุบันไม่มีการถอดสิทธิ์ที่ประชาชนเคยได้แต่ทำให้ระบบสาธารณสุขมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้น
ดู
ครับ
ไม่มีการถอดสิทธิ์ที่ประชาชนเคยได้คืออะไรเดิมที่รักษาตามสิทธิ์ต่อมาประกาศฉุกเฉินร้ายแรงทุกคนรักษาพยาบาลหมดได้หมดแต่ตอนนี้กลับมารักษาตามสิทธิ์
ถอดสิทธิ์
ประชาชนเอายังไง เจอแจกจบ จริงไหม และทำแบบนี้ ประชาชน ที่เจอวิกฤตโควิดจะปรับตัวกันอย่างไรเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลครับ